ฮั่นแน่เสร็จโจร ชูวิทย์จับโกง พิธาแท็กทีม ชูวิทย์ยื่นหลักฐานร้องกกต.ยุบพรรคภูมิใจไทย ผู้สมัครสสโอนเงินซื้อเสียง ประกาศใครรับเงินผู้สมัครพรรคการเมือง นำมามอบพร้อมหลักฐาน ชูวิทย์จะให้เพิ่มเป็นสิบเท่า นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ยื่นหลักฐานสำคัญให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง พิจารณายุบพรรคภูมิใจไทย จากกรณีผู้สมัครสสคนหนึ่งในจังหวัดสระแก้ว โอนเงินซื้อเสียง สามพัน บาท และแชทไลน์ระหว่างผู้สมัครสสลำพูน ของงบหาเสียง สามถึงห้า ล้านบาท เพื่อไปซื้อเสียง เรียกร้องกกต.ฟันผิดพิจารณา ยุบพรรคภูมิใจไทยอย่างรวดเร็ว นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ถือเงิน สามพัน บาท โยงการโอนเงินซื้อเสียง เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของผู้สมัครสสสระแก้ว ที่โอนเงินจากบัญชีส่วนตัว สามพัน บาทให้ชาวบ้าน รวมทั้งนำบทสนทนาระหว่างผู้สมัครสสลำพูน พรรคภูมิใจไทย ที่แชทคุยไลน์กับนายทรงศักดิ์ทองศรี รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ของงบหาเสียง สามถึงห้า ล้านบาท ซึ่งแสดงถึงการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งอย่างชัดเจน ดังนั้นกกต.ต้องพิจารณายุบพรรคภูมิใจไทยอย่างรวดเร็วและตรงไปตรงมา ประเทศไทยราคาถูก จ่าย สามพัน บาทต่อคน ก็ได้เป็นสสพรรคการเมือง จ่ายสสเกรด เอ หกสิบ ล้าน เพื่อไปซื้อเสียงชาวบ้าน รวมทั้งมีการจ่ายเงินชาวบ้านหัวละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท ให้มาฟังปราศัย และตอนนี้ที่จังหวัดอำนาจเจริญ ให้อสม.เก็บบัตรประชาชน ผมจึงประกาศเชิญชวนประชาชนที่ได้รับเงินจากผู้สมัครสส ไม่ว่าจากเขตไหน จังหวัดไหน พรรคการเมืองไหนก็ได้ และนำมาให้ตนพร้อมเอกสารหลักฐาน ตนจะให้เพิ่มเป็นสิบเท่า ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับข้อมูลการทุจริตของทุกพรรคการเมือง และจะนำมาเปิดเผยต่อไป ขณะที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ภายหลังแถลงรถแมพรัฐบาลก้าวไกล ถึงความกังวลเกี่ยวกับคณะกรรมการการเลือกตั้ง ในการจัดเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีความกังวลอยู่สี่ก้อนใหญ่ ทั้งเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ เรื่องในประเทศ และเรื่องต่างประเทศ โดยเรื่องใหญ่ๆ กังวลเกี่ยวกับความสับสนในการเลือกตั้งครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่ ไม่ถึงหนึ่งเดือน ที่ผ่านมาเรื่องบัตรสองใบ แต่คนละเบอร์ อาจทำให้ประชาชนพ่อเฒ่าแม่แก่สับสน กังวลเรื่องไม่ประกาศหรือรับรองสส หากไม่ครบ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน ที่ต้องใช้เวลา หกสิบ วัน โดยอาจเกิดการประวิงเวลา อาจมีการบริหารจัดการอะไรบางอย่างเหมือนปี สองพัน พันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ ส่วนเรื่องเล็กๆ เช่น โลโก้ไม่ชัด ภาพสลับกัน เป็นต้น นายพิธากล่าวว่าส่วนความกังวลในเรื่องต่างประเทศ มีหลายเรื่อง เช่น มีคนส่งข้อความมาให้เห็นว่ามีบัตรโหลพิมพ์มาไม่มีชื่อผู้สมัคร ไม่มีโลโก้ จากเดิมปกติต้องมีพิมพ์ หรือเขียนตัวเลขว่าเป็นเล่มที่เท่าไหร่ พอถึงต่างประเทศ กลับไม่มีตรงนี้อยู่ รวมถึงมีบางคนส่งข้อความมา โชว์ใบมรณบัตรของคุณยาย แต่คุณยายกลับมีชื่อและมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งนี้ หรือเลือกตั้งล่วงหน้า หลายคนอ้างว่าถูกเจ้านายสั่งให้ไปเลือกตั้งล่วงหน้า เพราะไม่อยากให้ไปเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม โดยหลายเรื่องพรรคก้าวไกลกำลังให้ทีมกฎหมายตรวจสอบให้ชัดเจน ยังไม่สามารถกล่าวหากกต.ได้ เมื่อถามว่ากังวลเรื่องนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองชื่อดังออกมาอ้างว่า อสม.ในต่างจังหวัดเป็นหัวคะแนน เดินเคาะตามบ้าน เก็บรายชื่อให้พรรคการเมืองขนาดใหญ่ กระจายไปหลายจังหวัด จนทำให้กกต.ต้องออกหนังสือเตือนหรือไม่ นายพิธากล่าวว่าเรื่องนี้ได้ยินมาตลอด ว่าเริ่มจะมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง และการใช้ตำแหน่งข้าราชการประจำในการช่วยหลายๆพื้นที่ ตอนนี้ทีมงานพรรคก้าวไกลกำลังดำเนินการตรวจสอบอยู่เช่นกัน และอาจประสานนายชูวิทย์เพื่อช่วยกันตรวจสอบและระมัดระวังมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ดียังเคารพอสม.อยู่ ไม่ว่าจะเป็นช่วงการทำงานตอนโควิด สิบเก้า ก็ดี เชื่อว่าเขาคงเป็นอาสาสมัครใกล้ชิดชุมชนและประชาชน คงไม่ทำอะไรที่ทำให้ความเข้มแข็งของชุมชน หรือความเข้มแข็งของระบอบประชาธิปไตยน้อยลง ไม่แน่ใจ กกต.กังวลสาเหตุอะไร แต่เข้าใจว่าประสบการณ์ตรงตอนเลือกตั้งซ่อม ช่วงโควิด สิบเก้า กำลังระบาด ประชาชนต้องใส่หน้ากากมาลงคะแนน อสม.ต้องมาประจำทุกคูหา เพื่อวัดไข้ก่อน แล้วอสม.อาจรู้ว่าในชุมชนว่าใครเป็นใคร จึงอาจเป็นสิ่งที่ต้องกังวล แม้กกต.กังวลใจ แต่ตนไม่กังวล เพราะเชื่อใจอสม.ทุกคน